สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ A จากช่อง Isuzu เซลเอ รีวิว นะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กับเจ้า Mu-X Active นะครับ เป็นรุ่นสุดคุ้มเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้ราคาอยู่แค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ทำไมผมถึงหยิบเจ้าสองคันนี้มารีวิวในคลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสองคันนี้รุ่นเดียวกันนะครับ หลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะสงสัยเพราะว่าล้อแม็กก็ไม่เหมือนกันแล้ว นะครับ แต่ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเอจะมาไขข้อสงสัยกันว่า เอ้ยทำไมมีลูกค้าหลายท่านหรือว่า คนที่กำลังศึกษาเจ้าตัว Mu-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Active คันนี้อยู่เนี่ย จะได้รู้เลยว่าเดิมๆของตัวรถเนี่ยมันมีอะไรบ้างและทำไมมันถึงน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็อยู่ในมาตรการนะครับ ใส่แมสนะครับ และรักษาระยะห่างกับช่างกล้องด้วยนะครับผมนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น เอฟ ซี จากบุรีรัมย์ นะครับ เอฟ ซี จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่เลยนะครับ ค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คันนี้รถเดิมๆนะ เดี๋ยวพาดูคันนี้ก่อน คันนี้รถเดิมๆ แต่ว่าเห็นไหมครับ หน้าตามันกระจังหน้าเนี่ยสีดำโหดุสวยหล่อลงตัวมากนะครับ เจ้าตัว Active รุ่นนี้นะครับ ทีนี้ Isuzu นะครับยังให้ไฟหน้านะครับ เหมือนกันยังตัวท็อปเลยนะ ไอ้นี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ แต่เหมือนกันยันตัวท็อปเลยนะครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มี daylight นะครับผมโหต้องบอกก่อนเลยว่าสวยมากๆนะครับ และรุ่นการจำหน่ายรุ่นนี้นะครับ จะมีสีเดียวคือสีสีเงินนะครับเป็นสีบรอนเงินนะครับ สีเดียวเท่านั้นนะครับ ค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูเรื่องยางต่อนะครับ มาดูยางกับล้อก่อนเลยนะครับเอพาดูอันนี้เดิมๆของรถนะครับ จะมากับล้อขนาดขอบ สิบเจ็ด นะครับนี่เป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ล้ออะไหล่นะครับ ก็เป็นล้อกระทะขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะใช้ผู้ผลิตจากดันลอปนะครับผม ตัวนี้ขนาดยางจะเป็น สองห้าห้า หกห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับ รุ่นนี้ นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Active นะครับ ไฟเลี้ยวจะไม่มีอยู่ในกระจกมองข้างนะครับ จะอยู่ในไฟส้ม ด้านด้านแก้มด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับ ไฟผมเรียกไฟมุมส้มนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิวอีกนะครับ ในส่วนของตัวเนี้ย เพราะลูกค้าผมเนี่ยนะครับ ได้ ผมได้ไปสรรหามาว่า เออลูกค้าต้องการแบบกระจกมองข้างตัวนี้ให้มันเหมือนตัวท็อปทำยังไง ผมมีวิธีทำแล้วนะครับ ยังไงฝากติดตามช่องผมไว้แล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูเดิมๆนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ มือจับเลยต่างๆ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นะครับอ่ะมาดูด้านใน นะครับ นะครับด้านในอ่ะเดี๋ยวกล้องเข้าแผ่นเข้าไปด้านในเลยนะครับด้านในตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำนะครับตัดกับพวก คิ้วตกแต่งสีเมทัลลิกสีเงินนะครับ พวงมาลัยเป็นยูริเทนนะครับไม่มี multifunction ไม่มี cruise control แต่เดี๋ยวก่อน นะครับอย่างที่บอกในคลิปถัดไปฝากติดตามผมก็มีติดตั้ง cruise control และ multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับ นะทีนี้ เบาะเดิมๆของตัวรถจะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเครื่องเล่นนะเดิมๆก็เป็นสองดิน นะครับเล่น ซี ดี นะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับบลูทูธนะครับ ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับแอร์แอร์ยังเป็นแอร์ธรรมดานะครับเป็นระบบหมุนอยู่นะครับในรุ่นเจ้าตัว Active นี้นะครับผมแต่ตัวนี้ Active อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับให้เบรกมือไฟฟ้ามาแล้ว นะครับให้เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold มาเรียบร้อยนะครับอีกทั้งยังพวกระบบการขับขี่ช่วงล่างอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับระบบช่วยการขับขี่นะครับพวก ที ซี เอส อี เอส ซี ต่างๆนะครับ เอช ดี ซี นะครับตัว เอช เอส เอ นะครับช่วยลงทางลาดชันช่วยขึ้นทางลาดชัน นะครับช่วยควบคุมการทรงตัวป้องกันการหมุนรถฟรีมีครบนะครับแล้วก็เบรก เอ บี เอส อะไรต่างๆนะครับต้องบอกกันเลยว่าคันนี้ความปลอดภัยมาครบเลย นะครับกับเจ้าตัวราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับซึ่งแพลตฟอร์มนะครับ ของตัวถังตัวรถเนี่ย MU-X ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปเนี่ยขนาดความกว้าง นะครับมิติตัวถังเท่ากันนะครับเท่ากันเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ นะครับไปดูด้านท้ายกัน นะครับด้านท้ายไฟท้ายเขาก็ให้เป็น แอล อี ดี มาแล้วนะนะครับให้เป็น แอล อี ดี มานะครับนี่สัญลักษณ์เมโทรนะครับรถออกจากเมโทรนะครับ ใครอยากซื้อกับเซลเอนะครับติดต่อได้ที่อีซูซุงามวงศ์วานนะครับ นะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้ Mu-X Active มีสปอยเลอร์มาให้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวถ้าเวอร์ชันถัดๆไปในการแต่งรถนะครับผมก็จะมี รีวิวเรื่องของการ wrap หลังคานะครับเดี๋ยวจะมีคันที่ wrap หลังคาแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปไว้ให้พี่ๆผู้ชมด้วยนะครับผม นะครับประตูท้ายตัวนี้ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะจะเป็นโช้คอยู่นะครับ ตัวท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้านะโอเค นะครับ ไฟถอยจะอยู่ด้านล่าง นะครับไฟถอยจะอยู่ด้านล่างทีนี้ Mu-X Active เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ตรงนี้เนี่ยครับไอตัวกันชนท้ายเนี่ยที่มันเป็นสองชิ้นประกบกันตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับแตกต่างจากพวกรุ่น Luxury ขึ้นไปที่มันจะเป็นสีเงินนะตรงนี้ นะครับอ่ะทีนี้พอดูพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับ เห็นด้านข้างๆของผมไหม นะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนตามมาเลยเดี๋ยวไปดูตั้งแต่ด้านหน้ากันดีกว่านะครับล้อมันต่างกันนะแต่สองคันนี้รุ่นเดียวกันนะครับ สองคันนี้รุ่นเดียวกันนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า คันนี้ เอแต่งอะไรไปบ้างนะครับคันนี้เป็น เอฟ ซี จากนนทบุรีของเรานี่เอง นะครับบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะครับ นะครับบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเลย นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นเดียวกันนะครับ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active เกียร์ออโต้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท คันนี้ เดี๋ยวผมจะมาพาไปดูครับว่าแต่ละจุดเขาทำอะไรไปบ้างนะครับผม ผมเรียกว่าเจ้าตัวนี้เป็นซีรีส์หนึ่งของผมแล้วกันนะครับเป็นซีรีส์หนึ่งของผมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามีตกแต่งอะไรบ้างนะครับทีนี้จากภายนอกเนี่ยอยากให้ดูภาพรวมก่อนนะครับคันนี้มีการลงเคลือบแก้วแล้วนะครับมีการลงเคลือบแก้วแล้วเราใช้ พันธมิตรจากร้าน Crystal Point นะครับ Crystal Point เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าแพ็กเกจตัวนี้เป็น single shot นะครับ คันนี้เคลือบทุกอย่างนะครับแม้ทั้งไฟหน้ากระจังหน้านะครับชุดสีล้อแม็กนะครับหลังคาแม้กระทั่งเนี่ย ชิ้นเนี้ยบันไดเนี่ยเขาก็เคลือบด้วยนะ อีกที่สำคัญเบาะหนังผมก็เคลือบด้วยคอนโซลเคลือบหมดนะครับคันนี้ นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ อ่าทีนี้มาอีกจุดหนึ่งที่เราเปลี่ยนมานะครับคันนี้มีเปลี่ยนล้อนะครับ เป็นล้อ Mu-X ขอบยี่สิบนะครับจากเป็นของตัว Ultimate นะครับผม นะครับเธอล้อขอบยี่สิบของตัว Ultimate นะครับทีนี้ผมมีราคาพิเศษให้ด้วยนะตรงนี้ถ้าใครจะแต่งรถกับผมนะครับ อ่าต้องบอกกันเลยตัวนี้แต่ขอบยี่สิบของเราเนี่ยจะใช้ผู้ผลิตเป็นของ Bridgestone นะครับขนาดยางจะเป็นสองหกห้า ห้าสิบขอบยี่สิบนะครับ ตัวนี้ นะครับใครซื้อกับ เอ เอ จัดเต็มนะครับจัดเต็มแต่งให้เต็มเลยนะครับผม อ่าทีนี้เดี๋ยว มาดูข้างในกัน นะครับเดี๋ยวลองดู แสงพอมีไหม อ่าเดี๋ยวผมไปตรงฝั่งนู้นนะ นะครับ จุดถัดไปคันนี้ Mu-X Active Series หนึ่งของผมนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดไฟก่อน มา คันนี้มีเปลี่ยนหน้าจอมาด้วยนะครับจากเดิมๆสองดินนะครับจากในคลิป นะครับคันแรกที่ผมได้พาดูไปนะครับคันนี้ต้องบอกกันเลยว่าให้ดูเปรียบเทียบกันว่าเป็นแนวทางในการตกแต่งนะครับ แล้วก็ที่สังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับถ้าลูกค้าสังเกตดีๆคันนี้เปลี่ยนเบาะหนังมาแล้วนะ คันนี้จะเป็นสเปคโรงงานนะครับเย็บเหมือนตัวท็อปเลย นะครับเย็บได้เลยต่างๆนะครับคือการเล่นลวดลายของเบาะนะครับแต่จะไม่ใช่เบาะ Coolmax นะ นะครับจะยังไม่ใช่เบาะ Coolmax นะครับเพราะตัว Active จะไม่มีเบาะคูไม่ได้โฟมจะไม่ใช่ Coolmax นะครับ แต่การเล่น การเย็บลวดลายนะครับจะเหมือนในตัวท็อปเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นสเปคโรงงานนะครับหน้าแท้นะครับหลังเทียมก็คือจุดที่สัมผัส ตัวลูกค้าทั้งหมดเนี่ยตัวนี้จะเป็นหนังแท้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา pan มาดูที่จอกันดีกว่า นะครับ คันนี้มีเปลี่ยนจอวิทยุมานะครับ เป็นจอ Android พร้อมกล้องมองหลังนะครับ ติดตั้งผ่านจากซับของศูนย์ผมนั่นเองนะครับ ไปได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็มีราคาพิเศษให้เช่นกันนะครับ ถ้าซื้อรถแล้วก็ติดตั้งผ่านเซลเอ อีซูซุรีวิวนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้แต่ผมจะยังไม่ลงลึก detail นะนะครับ แต่อยากให้ดูว่าฟังก์ชันการใช้งานมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวกระบบนำทาง สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ดู YouTube นะครับ ใช้ตัว บลูทูธได้นะครับ ดูวิดีโออะไรได้หมดนะครับ เล่นแอปต่างๆ เหมือน ในมือถือได้เลยเนี่ยครับ มีโอแอปเยอะแยะมากมายเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับผมเน็ตฟง Netflix มีครบนะครับ และก็จอจะไม่ล็อกเวลารถวิ่งด้วยนะนะครับผม โอเค ทีนี้แต่เดี๋ยวผมคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยคันนี้จริงๆมีแต่งจัดเต็มกว่านี้อีกนะครับ เรื่องของอ่าระบบปุ่ม multifunction และระบบ Cruise Control นะครับ แต่ว่า วันที่เราถ่ายนะตอนนี้ ของยังไม่มานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีการติดตั้งแล้ว ผมจะนำมารีวิวลงคลิปลงในช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการใช้งานควบคู่กับพวกจอนะครับ แล้วก็การใช้งาน Cruise Control จริงนะครับผม โอเคอ่ะ ในส่วนของตัว Active ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูท้ายรถกันดีกว่านะครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาดูท้ายรถกันนะครับ ในส่วนของตัวที่ติดตั้งกล้องมองหลังนะครับ ว่าเขา ติดตั้งในจุดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับคันนี้ นี่เลยกล้องมองหลังก็จะซ่อนอยู่ด้านนี้นะครับ นี่เราใช้ซับผู้ผลิต เจ้าที่น่าเชื่อถือและมีการดูแลหลังการขายที่ดี และไม่ไกลจากโชว์รูมนะครับ นี่จะเป็นตัวนี้นี่กล้อง นะครับกลมๆนะครับ ติดตั้งสวยงามนะครับ โอเค นะครับผม มาเดี๋ยวเราไปจบกันที่หน้ารถกันดีกว่าเนาะ นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น Mu-X Active Series หนึ่งนะครับ ในช่อง Isuzu Sale A Review นะครับ เดี๋ยวยังไงซีรีส์ถัดไปนะครับ ซีรีส์สองซีรีส์สามซีรีส์สี่ยังไงมีแต่งแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะนำมาลงไว้ในช่องอีกทีหนึ่ง นะครับผม ทีนี้ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วย นะครับ Mu-X Active นะครับ ใช้เงินออกรถนะครับ เริ่มต้นต่ำสุดแค่หนึ่งอ่าหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับหกหมื่นเก้าพันบาทกำรถกำเงินมา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้รถ Mu-X Active เดิมๆออกรถได้เลย นะครับผม แต่ในส่วนของใครที่อยากแต่งแนวไหนนะครับสำหรับ Mu-X Active ตัวนี้เนี่ย บอกผมได้เลยนะครับ เพราะเจ้าตัวเนี้ยถ้าพอเราเปลี่ยนล้อแล้วปุ๊บเนี่ยมันเหมือนตัวท็อปเลยนะครับเนี่ยมันดูแทบไม่แตกต่างจากตัวท็อปเลย นะครับผมถ้ายังไงผมขอฝากนะครับผมช่อง Isuzu Sales A Review ไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีการนำ รถ Isuzu มารีวิวลงไว้ในช่องนะครับ สาระน่ารู้ต่างๆนะครับ และใครอยากได้โปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับ ติดต่อที่เบอร์ผม ศูนย์แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า นะครับ เบอร์เซลเอได้เลยนะครับ ผมอยู่ที่ อีซูซุเมโทรสาขางามวงศ์วานนะครับผมสามารถติดต่อใช้บริการได้เลยนะครับผมและคุณจะไม่ผิดหวังในการบริการของ A นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ขอตัวลาไปก่อนฝากเจ้าตัว Active ไว้ด้วยนะ ขอบคุณครับ